ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันศุกร์ที่ 7 มีนาคม 2568 กรุงเทพ 7 มีนาคม 2568 ล้ำสุดคุ้มสุด True ออนไลน์ยกระดับชีวิตอัจฉริยะในบ้านทุกวันกับเน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งที่แรกที่เดียวที่มาพร้อมนวัตกรรมกล่องทีวี AI อัจฉริยะ True ID TV Gen 3 ที่เปลี่ยนบ้านให้เป็นสมาร์ทโฮมตอบโจทย์ทุกเจเนอเรชันในบ้านกับฟีเจอร์ AI อัจฉริยะพร้อม New AI Chipset ภาพคมชัดระดับ 4K HDR ไหลลื่นไม่สะดุดสนุกกับ AI Games แค่ขยับก็เล่นได้ไม่ต้องใช้รีโมทจอยสติ๊กมี AI Fitness รวมคลาสฟิตเนสกว่า 300 คลาสใช้ AI นับแคลและให้คะแนนแบบเรียลไทม์เหมือนมีเทรนเนอร์ส่วนตัวสุขกับการร้องคาราโอเกะแบบ Exclusive เพลงฮิตจากแกรมมี่จากแอปเพลินและมี Google Assistant สั่งการด้วยเสียงภาษาไทยพร้อมจัดเต็มความบันเทิงคอนเทนต์จาก True ID แบบครบครันให้ทั้งบ้านสุขสนุกได้ทุกเจน วันพฤหัสบดีที่ 6 มีนาคม 2568 มูลนิธิป่อเต็กตึงนำโดยนางสิริพรกระจ่างล่าผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์นำทีมลงพื้นที่จังหวัดบึงกาฬเพื่อมอบเงินปลอบขวัญรายละ 5,000 บาทพร้อมกระเช้าสุขภาพให้แก่ผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์รถบัสคณะศึกษาดูงานพลิกคว่ำตกข้างทางบริเวณศาลเจ้าปู่โทนจังหวัดปราจีนบุรีณโรงพยาบาลพรเจริญโรงพยาบาลบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬรวม 13 รายและมอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละ 20,000 บาทรวม 18 รายโดยมีนายสมหวังอาลีเอื้อรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานพิธีณสำนักงานเทศบาลตำบลพรเจริญอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ กรุงเทพมหานครวันที่ 4 มีนาคม 2568 บริษัทอายิโนโมโตะประเทศไทยจำกัดร่วมกับบริษัท Waste by Delivery จำกัดลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในกิจกรรมเก็บดีมีสุข Upcycling เก็บซองวิ้งมาทำใหม่เพื่อส่งเสริมการรีไซเคิลและการสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนผ่านกระบวนการแปรรูปซองอาหารเครื่องปรุงและบรรจุภัณฑ์พลาสติกที่ใช้แล้วให้กลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ด้วยกระบวนการ Upcycling ที่ไม่เพียงแต่ลดการใช้ทรัพยากรใหม่แต่ยังช่วยลดปริมาณขยะและส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในระยะยาวโดยวางแผนรับซื้อขยะซองพลาสติกวิบวับตามพื้นที่ชุมชนเขตบางพลัดวัดทองและทั้ง 50 เขตทั่วกรุงเทพมหานครเริ่มต้นตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไป วันที่ 5 มีนาคม 2568 นายเทพรัตน์เทพิทักษ์ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการล้างเครื่องปรับอากาศเบอร์ 5 ภายใต้แคมเปญเปลี่ยนฤดูร้อนเป็นฤดูรัก กับผู้แทนจากห้างสรรพสินค้าและร้านค้าออนไลน์ชั้นนำมอบส่วนลดค่าล้างเครื่องปรับอากาศ 200 บาท จากค่าบริการล้างเครื่องปรับอากาศขนาดไม่เกิน 24,000 BTU สำหรับประชาชนที่ใช้เครื่องปรับอากาศติดฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 จำนวน 15,000 สิทธิ์ ณ ห้อง Press Conference อาคาร 50 ปีกฟผ.สำนักงานใหญ่กฟผ.อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา 1 ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขา 2 ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขา 3 เปิดใหม่ หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิด ราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 083 599 94